นี่ครับทุกคน ขอกดไลค์ กดฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ มาสเตอร์นะครับทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดู ไปดักหนูครับ คราวนี้มันโดนหรือไม่โดนก็ไม่รู้ครับ พาไปดูกันครับ โอ้ อันนี้ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ เดี๋ยวมีหลายคาครับ ก็ไปดูครับ เมื่อไม่รู้ว่าผมมันด่าที่นี่หรือเปล่า เราไปดู นี่ครับ โอ้ นี่ครับ มันก็ใหญ่เหมือนกัน โอ้ มันโดนอีก มันโดนไหมครับ โอ้ มันก็โดนเหมือนกันครับ นี่ครับ โอ้ย โดนตัวครับ โอ้ อันนี้โดนไม่ได้ครับ ดูครับ โอ้ โดนไม่ได้อันนี้ โอ้ ไม่โดนครับ มาโดนที่ขาครับ เกือบจะรอดแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวเรามานับกันดูครับ ว่าได้กี่ตัว สี่ตัวแล้วครับ ห้าตัวครับ หกตัว เจ็ดครับ เช้านี้ได้เจ็ดตัวครับ เช้านี้ได้เจ็ดตัวครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ
ကနဲလၢတၢ်လီၢ်ဖးဂ့ၤတဂ့ၤ မ့ၢ်တန့ၢ် ဒိကနၣ်က့ၤလဲၣ်စ့ ပှၤလၢယအဲၣ်ဒိးပှၤလၢယလိၣ်ဘၣ် မ့ၢ်နၤလီၤ.